กราบสวัสดีเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลบวกค้างทุกทุกท่านเจ้า รวมถึงท่านที่กำลังติดตามผ่านไลฟ์สดของเพจงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า วันนี้ค่ะเจ้า เบญจพรชมพูแก้ว ผู้ดำเนินรายการ ในวันศุกร์ที่สิบสี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้า วันนี้ทางเทศบาลตำบลบวกค้าง ก็มีข้อมูล ข่าวสาร มาแจ้ง มาประชาสัมพันธ์ หื้อกับพ่อแม่พี่น้อง ได้รับรู้รับทราบ หลายเรื่องตวยกันเจ้า สำหรับเรื่องแรกเจ้า เป็นข่าวจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ กรมอุตุนิยมวิทยา กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิ้นก็ได้ประกาศเตือน ฉบับที่หนึ่ง วงเล็บ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้ว่า ภาคเหนือ อากาศจะแปรปรวนบริเวณภาคเหนือ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด บริเวณภาคเหนือ ก็จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะ พายุฝนฟ้าคะนอง ลักษณะลมกระโชกแรง มีลูกเห็บตก รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เจ้า โดยจะเริ่มตั้งด้านตะวันออกของภาคเหนือก่อน แล้วก็ในช่วงวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อุณหภูมิก็จะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสได้เจ้า สภาพอากาศมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฟ้าผ่า ลมกระโชกแรง มีลูกเห็บตกเป็นบางแห่งเจ้า ข้อควรระวังนะเจ้า หื้อระมัดระวังการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง แล้วก็หื้อพ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้โตยเจ้า เตรียมความพร้อมแล้วก็ป้องกัน ระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นไว้โตยเจ้า อัปเดตข้อมูลเมื่อเวลาเต็งวันของวันนี้เจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า เทศบาลตำบลบวกค้างได้มีการประชุมโครงการขับเคลื่อนการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ครั้งที่สอง เมื่อเวลาเก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาของวันนี้เจ้า นางพิมพกาชัยชนะชมพู ปลัดเทศบาลตำบลบวกค้าง เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมโครงการขับเคลื่อน การลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และเงินออม สร้างเสริมสุขภาวะ เครือข่ายสุขภาวะ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจน การจัดกระบวนการคัดกรอง ครัวเรือนที่ยากจน ซึ่งกลุ่มเป้าหมายมีอยู่ ยี่สิบห้า ครัวเรือนในเขตพื้นที่ตำบลบวกค้าง ร่วมกันดำเนินการขับเคลื่อนโดยวิทยาลัยพัฒนาศาสตร์ ป่วยอึ้งภากร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภายใต้การสนับสนุนของสำนักตำบลสุขภาวะ สำนักสาม สำนักกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพ โดยมีชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในวันนี้ก็ได้นำเสนอผลการคัดเลือกครัวเรือนยากจนของแต่ละหมู่บ้านเข้ามา พร้อมแลกเปลี่ยนตี้มาและเงื่อนไขการคัดกรองต่างๆ ณ ห้องประชุมแสงครุราชรังสรรค์ เทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า เทศบาลตำบลบวกค้างเจ้าได้หื้อการต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลจอมพลเจ้าพระยา จังหวัดระยองเจ้า เมื่อวันที่สิบสองและวันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา เทศบาลตำบลบวกค้าง โดยการนำของท่านนายกสมศิษย์คำยอน นายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง พร้อมโดยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าโซนราชการ และพนักงานเทศบาลตำบลบวกค้าง ร่วมหื้อการต้อนรับ รวมถึงได้กล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลจอมพลเจ้าพระยา นำโดยนายสมชาย เลิศฤทธิ์วิริยากูล นายกเทศบาล ตำบลจอมพลเจ้าพระยา พร้อมคณะในโอกาสตีได้เดินทางมาศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามโครงการอบรม ฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพ การทำงานของบุคลากร ผู้บริหาร สมาชิกสภา พนักงาน เทศบาล และผู้ทรงคุณวุฒิ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในด้านการจัดทำนวัตกรรม เพื่อการให้บริการประชาชน e-service การทำ ไลน์ โอ เอ ของเทศบาล และการใช้สื่อต่างๆ ทั้งนี้เจ้า ทางเทศบาลตำบลบวกค้าง ขออภัยเจ้า ทางเทศบาลตำบลจอมพลเจ้าพระยา จังหวัดระยอง ก็ได้ร่วมบันทึกเทปในห้องผลิตสื่อของเทศบาลตำบลบวกค้าง โดยบรรยายการต้อนรับเป็นไปบรรยากาศการต้อนรับเจ้า เป็นไปด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเองสร้างความประทับใจหื้อกับทางคณะศึกษาดูงานเป็นอย่างยิ่งเจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้าเป็นข่าวพิธีมอบบ้านนะเจ้า ตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้มีภาวะพึ่งพิง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนสองครัวเรือน ครัวเรือนละ เจ็ดหมื่น บาทเจ้า เทศบาลตำบลบวกค้าง การนำของท่านนายกสมศิษย์คำยอนนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง พร้อมคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบวกค้าง ก็ได้ลงพื้นที่เจ้าร่วมกับนางสาวณัฐกิตาพ่วงตรง หรือว่าสจปูน ส-สมาชิกสภาการบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่ เขตสอง อำเภอสันกำแพง ก็ได้ร่วมมอบบ้านผู้สูงอายุที่ได้มีการปรับปรุงแล้วเสร็จตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุ คนพิการผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดเจียงใหม่ เพื่อทำการปรับสภาพที่อยู่อาศัย ให้กับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ในพื้นที่บ้านโป่งหมู่ที่สิบเอ็ด จำนวนสองราย รายละ เจ็ดหมื่น บาท ในการหื้อสามารถใจการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและสุขอนามัยของผู้สูงอายุเจ้า ทั้งนี้นะเจ้าก็มีสมาชิกสภาเทศบาล ผู้ใหญ่บ้าน และก็เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ บ้านกอสะเลมเจ้า และก็สมาชิกอพมเจ้า ตำบลบวกค้าง ร่วมมอบบ้านในครั้งนี้โดยเจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า ในขณะนี้เจ้าเทศบาลตำบลบวกค้าง ก็เชิญชวนเจ้าผู้ที่สนใจที่จะรับคัดเลือกนะเจ้า รับ ก็คือผู้ที่สนใจลงสมัครรับเลือกตั้งเจ้า สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบวกค้าง หรือว่าสธ และนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างเจ้า มาขอรับใบสมัครได้เลยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะเจ้า จนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้า ได้ตีห้อง One Stop Service โอ เอส เอส จันหนึ่ง เทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า เชิญชวนเลยนะเจ้า สำหรับผู้ที่สนใจ ที่จะสมัครเป็นสธ หรือว่านายกเจ้า ลงสมัครรับเลือกตั้ง มาขอรับใบสมัครได้นะเจ้า ตีห้อง One Stop Service เจ้า โอ เอส เอส จันหนึ่ง เทศบาลตำบลบวกค้าง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเจ้า จนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้า ข่าวต่อไปเจ้า ข่าวก็ยังเป็นข่าวตีตั้งจังหวัดเจียงใหม่เปิ้นก็ยังเน้นย้ำนะเจ้า ในช่วงนี้งดการเผาโดยเด็ดขาดเจ้า จากตีจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้าเปิ้นมีประกาศมาตรการในการงดการเผานะเจ้า ตั้งแต่ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า วันที่หนึ่งมกราคมนะเจ้าที่ผ่านมาจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะเจ้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังอยู่ในห่วงเวลาการงดการเผาอยู่เลยนะเจ้า หากท่านใดฝ่าฝืนนะเจ้าก็มีโทษตามกฎหมาย ยกเว้นท่านตีได้ ลงระบบหรือว่าลงแจ้งในฝ่ายดีแล้วก็ได้รับอนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงจะทำการเผาได้นะเจ้า สำหรับท่านใดตีพบการเผาก็สามารถโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ้า รวมถึงท่านใดที่ทำการเผา ระวังให้ดีนะเจ้า ช่วงนี้เรดาร์ตั้งบน อากาศนะเจ้า ถ้ามันจับจุดแดงขึ้นมา ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากนอกเขตพื้นที่ของบกก้าง เข้าระงับเหตุในการจับทันเลยนะเจ้า ตามตีทันได้เห็นข่าวนะเจ้า ตีละปูน ตีมีผู้ มือเผา ตีเปิ้นใจโดรนบินนะเจ้า ตรวจสอบแล้วพบเจอผู้เผาจับปรับตามกฎหมายเลยนะเจ้า ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลตำบลทุกท่านเลยนะเจ้า ช่วงนี้งดการเผาโดยเด็ดขาดนะเจ้า หากท่านใดพบการเผาก็สามารถแจ้งเข้ามาทางเทศบาลตำบลบกก้างได้ รวมถึงโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ้า สำหรับช่วงสุดท้ายนี้เจ้า ตังเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้าก็ขอฝากช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆเจ้าบ่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook เพจงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบวกค้างรวมถึงเพจทาง Facebook บวกค้างนิวนะเจ้าแล้วก็ทางเว็บไซต์แล้วก็ทาง YouTube Channel เจ้าช่องทาง TikTok ภาพเคลื่อนไหวพ่อแม่พี่น้องสามารถเสิร์ชหาคำว่าเทศบาลตำบลบวกค้างได้เลยนะเจ้าท่านใดตีเข้าไปดูแล้วนะเจ้าขอกดหัวใจกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานและก็พนักงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลบวกค้างโตยนะเจ้ารวมถึงการแชร์ข่าวประจำวันข่าวดีๆนะเจ้าให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามได้ รับรู้ข่าวสารของทางเทศบาลตำบลบวกค้างอย่างทันท่วงทีและเป็นปัจจุบันเจ้าสำหรับวันนี้เจ้าข้าเจ้านะเจ้าก็ขอจบการเสนอข่าวนะเจ้ารวมถึงแจ้งข่าวหากเสียงของข้าเจ้าเจ้าไปรบกวนหรือว่าสร้างความรำคาญหือกับพ่อแม่พี่น้องข้าเจ้าก็ขออภัยไว้มาณที่นี้โตยเจ้าสวัสดีเจ้า